สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว MG เป็นคนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth นั่นเองครับผมวันนี้เราจะไม่พูดเยอะเราจะพาลงมังกร10 auto กันไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะกดเข้าไปเลยมังกร10 auto ครับผมจะประกอบไปด้วยเซอินครับผมประกอบไปด้วยเอสประกอบไปด้วยราเชลประกอบไปด้วยยุ้ยครับผมและประกอบไปด้วยอีวานครับผมซึ่งอีวานตัวนี้ผมไม่ได้เจาะบอกก่อนนะครับผมนอกนั้นก็จะเจาะหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยุ้ยเพราะว่าผมเอาไว้ลงหลายที่ครับผมหรือไม่ว่าจะเป็น เซอินนี่เจาะอยู่แล้วเพราะว่าลงได้หลายดันไม่ว่าจะเป็นไอตัววัว10หรือไม่ว่าจะเป็นดันท่าต่างๆระดับ10ก็ใช้เซอินลงเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นไอพวกนั้นวันนี้เอาเป็นมังกรก่อนเรเชลตัวต่อไปเรเชลครับผมเรเชลก็เจาะเหมือนกันผมแล้วก็เอสครับผม S ถ้าใครยืนไม่ไหวนะครับเจาะเพิ่ม1ช่องนะครับตัวนี้ผมก็ยืนไม่ไหวเหมือนกันผมก็เจาะเพิ่มไป1ช่องนะครับซึ่งการผ่านมังกรชั้น10เราจะต้องทำให้เซอินนั้นมี damage โดยเฉลี่ยต่อมังกรอยู่ที่ 40,000 ต่อครั้งที่ลงถ้าลง 40,000 ผ่านแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ยกเว้นบางจังหวะดวงซวยเซอินโดนมังกรตีรัวอะไรประมาณนี้ก็จะดวงซวยไปก็ตัดรอบไปนะครับผมแต่ถ้าตราบใดที่ไม่ดวงซวยกันไปและเซอินออก damage อยู่ที่ 40,000 ต่อรอบจริงๆผ่านแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ของเขิงไม่ได้มาสนใจมากให้อีวานให้ยุ้ยให้ราเชียวให้เอสยืนไหวก็พอครับผมที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่เซอินที่จะทำ damage นะครับวน skill การวน skill จัดลำดับ skill อย่างนี้ผมเราจะเอาชุบมาไว้อันดับ1เผื่อเซอินตายจะได้ชุบมาตีต่อนะครับผมเสร็จแล้วเราจะใช้เป็นไอตัว heal อันดับ2 heal ของยุ้ยจะทำหน้าที่ heal ด้วยแล้วก็ buff พลังโจมตีด้วยครับผมอันดับ3จะเป็นโจมตีของเซอินเมื่อเริ่มต้น turn ครับผมเราไม่มีตัวชุบมันก็จะข้ามชุบไปและเราไม่มีตัวให้ heal มันก็จะข้าม heal ไปครับผมนั่นเท่ากับว่าเริ่มแรกเซอินจะเปิดมาแล้วก็ปาดเลยครับผมนั่นจะเป็น skill ที่1อยู่ตรงนี้ครับพอเซอินปาดเสร็จแล้วโดนมังกรตีโดนมังกรตีมันก็วนเข้าหา skill ยุ้ยครับผมเสร็จแล้วก็ไป skill บนของราเชียวครับผมเสร็จแล้วโล่อีวานครับเสร็จแล้วถ้ามันวน skill ไม่ทันมันก็จะลง skill จิ้มของราเชียวครับผมแต่ถ้าวนทันมันก็จะวนกันเป็นแบบนี้เลยผมชุบฮิวปาดนกโล่ชุบฮิวปาดนกโล่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูการผ่านจริงหรือเปล่าเริ่มต่อสู้ได้เลยอ่ะ เข้ามังกรมา ก็ลงมาแล้ว3รอบแล้วของผมลง3รอบไม่น่ามีอะไรผิดพลาดสตาร์ท นะครับมันจะข้ามไปใช้ skill ปาดของเซอินเลยเพราะว่ามีให้ตัวให้ชุบและไม่มีตัวให้ฮิวโดนตีรอบหนึ่งครับผมมีตัวให้ฮิวแล้วก็จะใช้ skill ล่างของยุ้ยนั่นเอง อ่ะพอมายุ้ยฮิวแล้วก็ buff พลังโจมตี damage ไปด้วย เชื่อ หนึ่งไม่ได้ใช้2ไม่ได้ใช้3ไม่ได้ใช้ผมมันจะข้ามไปที่ skill ลดพลังป้องกันของเรเชียลครับ skill นกนั่นเอง นกไปหนึ่งรอบแล้วก็ปาด ปาดในตอนนี้เราจะมี buff ของยุ้ยและก็ buff ของเรเชียลนั่นเองทำให้ตอนนี้ ไอตัวเรเชียลเอ้ยไม่ใช่ไอตัวเซอินตีแรงขึ้นแหมพูดไม่ค่อยออกช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่ค่อยถูก เล่นเองชงเองอัดคลิปไม่ได้ไลฟ์ มันไม่มีคนชงนี่ผม damage อยู่ที่ประมาณที่บวกจุดอ่อนอยู่ที่ 60,000 ครับผมแต่เราไม่ต้องการถึง 60,000 นะเราต้องการแค่ 40,000 ครับ 40,000 ก็ผ่านแล้วเพราะว่าตอนผมทำ C2 อะ damage ผมจะอยู่ประมาณ 44,000 43,000 44,000 นี่แหละผมจำเลขเป๊ะๆไม่ได้ครับ damage เพียงแค่ 40,000 ต้นๆก็ผ่านแล้วนะจ๊ะ วน skill ครบยังวน skill ครบแล้วไม่มี skill ให้ลงหรือเปล่ามี skill ให้ลงอยู่ก็เป็นปาดของเซอินนั่นเองครับกับปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีชุบชับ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 โดนไปอีก62,000ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเซอินไม่ต้องการC6 ไม่ต้องการอะไรเลยต้องการแค่ทำ damage ให้ถึง 40,000 ถ้าคุณเป็นเซอินไม่มีดาวและ damage เกิน 40,000 ก็ใช้เซอินแบบไม่ต้องขึ้น C ก็ได้ครับเป็น C0 ทำ damage ถึง 40,000 ผ่านแน่นอน แต่ถ้ามันลำบากเกินไปการขึ้น C2 น่ะมันจะบวก damage มาอีกประมาณ 18% ทำให้คุณนั้นลงมังกรได้ง่ายขึ้นครับ ดูมาต่อไปมัน buff ก่อนหรือเปล่าอันดับ2จะกด buff ก่อนครับ มันจะได้เป็นฮิวด้วยอะไรด้วย ตอนนี้ใครที่ S ยืนไม่ไหวครับให้ไปขึ้นตัวป้องกันด้วยครับหาป้องกันมาใส่อีกสักชิ้นหนึ่งเพราะสำหรับคนที่ไม่ได้เจาะไอตัว S นะครับบางที S ไปก่อนพอ S ไปก่อนแล้วทำ damage ไม่ไหว เพราะ S นั้นใช้ลดพลังป้องกันของมังกรซึ่งมังกร10มีพลังป้องกันเยอะมากยังไงก็ต้องมี S หรือวานิซ่าในการลงดันมังกร 10 นะครับ
格の違いを知るがいい。
นี่ผ่านแล้ว ถ้า damage 40,000 ก็จะไปนานหน่อยอีกนิดนึง และนี่ก็คือวิธีการลงมังกร10ฉบับ Trinity Big Master นั่นเองครับผมสำหรับใครที่รอลงวัวอยู่เดี๋ยววัวมาคลิปหน้านะครับซึ่งซิมที่ผมใช้จะมีแบ็คโรดไม่ต้องเจาะช่องแล้วก็มีคารอนไม่ต้องเจาะช่องทำยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ see you again on next time จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี Very good well เจอกันคลิปหน้าครับ